คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางวิเคราะห์สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทักทายสำหรับคนไหนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอสูตรคำนวณตัวเลขของเอี้ยนวัดป่านะครับสำหรับคลิปคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปจับคู่สองตัวบนล่างนะครับ จับคู่สองตัวบนสองตัวล่างครับ ไว้ไปเปรียบเทียบกับสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้นะครับ งวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ <coughs> เรามาเริ่มคลิปกันเลยครับ เรามาเริ่มคลิปกันเลยครับ นี่ก็เป็นคลิปสูตรคำนวณตัวเลขนะครับ ของเอียนวัดป่านะครับ รางวัลที่หนึ่งงวดที่แล้วก็รางวัลที่หนึ่งออกก็คือ สาม สี่ ห้า แปด เก้า แปด นะครับอันนี้รางวัลที่หนึ่งครับ ส่วนเลขท้ายสองตัวล่างก็คือ แปด เจ็ด ครับ แปด เจ็ด นะครับ สูตรคำนวณตัวเลขของเราเราก็จะนำเลขหน้าครับ เลขหน้าล่างสามตัวของงวดที่แล้วนะครับ มาบวกกับรางวัลที่หนึ่งนะครับ สามบวกสาม สามบวกสามครับ สามบวกสาม เท่ากับหกครับ ต่อไปครับ สองบวกสี่ สองบวกสี่ เท่ากับหก ต่อไปครับ แปด บวกห้า แปด บวกห้า เท่ากับสิบสาม ใส่สามทดหนึ่งครับ สิบสาม ใส่สามทดว่าหนึ่งครับ ต่อไปครับ สี่ บวกแปด สี่บวกแปด เท่ากับสิบสอง ใส่สองทดหนึ่ง ไปสี่ บวกเก้า สี่บวกเก้าเป็นสิบสาม ใส่สาม ทดหนึ่ง ต่อไปครับ เก้า บวกแปด เท่ากับสิบเจ็ด ใส่เจ็ด ทดหนึ่งครับ เรามีตัวทดอยู่สี่ครับ สี่สิบครับ ต่อไปกันนะครับ หนึ่ง บวกสาม หนึ่งบวกสามเท่ากับสี่ นี่ก็คือเป็นสูตรคำนวณตัวเลขของเรานะครับ ต่อไปครับ หนึ่งบวกสี่ หนึ่งบวกสี่เท่ากับห้า จะเป็นสูตรจับคู่สองตัวบนล่างนะครับ สูตรจับคู่สองตัวบนล่างไว้ไปเปรียบเทียบกับสลากกินแบ่ง รัฐบาลงวดวันที่สิบหกนี้นะครับ จะตรงกับตัวเลขในใจของเฮียเจ๊เจ๊พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆและพี่น้องทั้งหลายหรือเปล่านะครับ ต่อไปครับหนึ่งบวกห้า หนึ่งบวกห้าเท่ากับหก ต่อไปครับ หก บวกแปดเท่ากับสิบสี่ หกบวกแปดเท่ากับสิบสี่ใส่สี่ทดหนึ่งครับ สี่ทดหนึ่งครับ ต่อไปครับ เก้า บวกเก้า เก้าบวกเก้า เก้า สอง สิบแปด ใส่แปดทดหนึ่งครับ ต่อไปครับ ศูนย์ บวกแปด ศูนย์บวกแปด เท่ากับ แปดนี่ครับตัวเลขที่เราได้ครับ ตัวเลขที่เราได้ทั้งสิบสองตัวนะครับเราก็จะมาจับคู่นะครับจับคู่นะครับ จับคู่ สองตัวบนล่างครับสองตัวบนล่างนะครับนี่ก็เป็นสูตรคำนวณตัวเลขของเราครับไม่เหมือนใครครับสูตรเรียบง่ายครับ จับคู่นะครับวันนี้ผมก็จะจับคู่สองตัวบนให้นะครับสองตัวบนนะครับ ถ้าคนไหนที่ชอบ ตัวไหนก็ เลือกดูได้ครับจับคู่ได้ครับ สองตัวคู่บนครับ จับคู่สองตัวบนล่างนะครับ จะตรงกับ ตัวเลขในใจของใครหลายๆคนหรือเปล่าครับจะตรงกับตัวเลขในใจของใครหลายๆคนหรือเปล่านะครับ สำหรับคู่แรกที่ ผมจะจับให้ครับ สี่กับห้าครับ นี่ก็คือสองตัวบนตัวแรกครับ ขอเป็น ห้า สี่ก็แล้วกันครับ ต่อไปครับ สองตัว บน คู่ที่สองครับ ขอเป็น หก กับสี่ครับ หกกับสี่นะครับ ต่อไปนะครับ สองตัวบน คู่ที่ สามนะครับสองตัวบนคู่ที่สาม ขอเป็น สามกับเจ็ดนะครับสามกับเจ็ด นี่ก็คือผมจะจับเองเลยครับจับเองนะครับสำหรับคนไหนที่ชอบตัวไหนก็ จับเองได้นะครับ ต่อไปครับสองตัวล่างครับสองตัวล่างก็ ขอเป็นนี่ครับ สามกับสองก็แล้วกันครับ สามสองครับ ต่อไปสองตัวล่างครับสองตัวล่าง ตัวที่สามครับ ขอจับเป็น หก กับแปดนะครับ เมื่อสองตัวล่างหกกับแปดเหลือตัวไหนครับเหลือแปดกับหกกับแปดกับหกแปดกับหกขอเป็น หกครับ หก บวกหนึ่งก็แล้วกันนะเป็นเจ็ดครับ แปดบวกหนึ่งครับเป็นเก้าครับ ขอจับแบบนี้เลยครับ เจ็ด เก้าล่างนะครับ สรุปสามตัว สองตัวบนล่างครับสรุปสองตัวบนล่าง งวดประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดของ สูตรคำนวณตัวเลขของเอี้ยนวัดป่านะครับก็มีนี่ฮะ ตัดให้เรียบร้อยแล้วครับ ห้าสี่ หกสี่ สามเจ็ด ล่างก็คือสองสาม หกแปดเจ็ดเก้าครับ เป็นไงครับตรงกับตัวเลขในใจของใครหลายๆคนหรือเปล่าครับตรงกับตัวเลขในใจของใครหลายๆคนหรือเปล่าครับ ถ้าชอบก็จัดครับขัดใจก็ผ่านครับ ชอบก็จัดขัดใจก็ผ่านครับ สรุปตัวเลขสูตรคำนวณตัวเลขของเอี้ยนวัดป่าครับสูตรสูตรคำนวณตัวเลขของเอี้ยนวัดป่าครับ สองตัวบนก็คือห้าสี่ หกสี่ แล้วก็สามเจ็ดครับสองตัวล่างก็คือสามสองหกแปดเจ็ดเก้าครับส่วนหนึ่งหกนี้ ใครจะชอบหรือไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับ ลงไว้ให้เฉยๆครับแอดชอบครับ หนึ่ง หกครับ นี่ก็คือสรุปสูตรคำนวณตัวเลขจับคู่ สอง ตัวบน สอง ตัวล่างของเอี้ยนวัดป่านะครับ ถ้าถูกใจก็จัดขัดใจก็ผ่านครับ ถ้าไม่ชอบก็รับชมเฉยๆไว้พิจารณาดูครับกับตัวเลขของตัวเองนะครับว่าตรงกันหรือเปล่าครับ สำหรับคลิปคลิปนี้ก็ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางวิเคราะห์สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ